สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการขยายรูปพระด้านหลังด้วยกล้องขยาย ห้าสิบ เท่า พระหล่อโบราณหลวงพ่อไปล่ ฉันทโสรุ่น สอง โค้ด สอง จุดเนื้อนววัดกำแพงบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แท้ดูง่ายท่านผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและพลังจิตอันศักดิ์สิทธิ์นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ตามสภาพเดิมไม่สัมผัสเนื้อพระงานฝีมือช่างการแต่งหุ่นเทียนที่คมชัดสวยงามเก็บรายละเอียดได้เรียบร้อยมีมิติร่องโคดเก่ากร่อนคมชัดลึกพระหล่อโบราณจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติสนิมร่องรอยตะไบความเก่าคราบที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping พระหล่อโบราณหลวงพ่อไปล่ ฉันทโสรุ่น สอง โค้ด สอง จุดเนื้อว่าจะสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยวัดกำแพงเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นที่ระลึก และส่งเสริมพุทธศาสนารวมถึงเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อไปล่พระเกจิชื่อดังสายปฏิบัติผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองซึ่งต่อเนื่องจากความสำเร็จและได้รับความนิยมของรุ่นแรกโดยเน้นความประณีตในการหล่อแบบโบราณและการปลุกเสกที่เข้มขลังด้วยพิธีกรรมตามแบบโบราณพุทธคุณและความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อไปล่เป็นที่เลื่อมใสของศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศในเรื่องพุทธคุณ ในด้านเมตตามหานิยมเป็นที่รักของผู้พบเห็นแคล้วคลาดปลอดภัยรอดพ้นจากภัยอันตรายคงกระพันชาตรีป้องกันอันตรายจากอาวุธโชคลาภส่งเสริมการงานการเงินความนิยมในวงการพระรุ่นนี้แม้ไม่ใช่รุ่นแรกแต่ด้วยพุทธศิลป์ที่งดงามและจำนวนการสร้างที่จำกัดโดยเฉพาะเนื้อว่าได้รับความนิยมสูงในหมู่นักสะสม โดยเฉพาะผู้ที่ศรัทธาในหลวงพ่อไปล่หรือสายพระหล่อโบราณผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างหลวงปู่ทวดพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเห ระยะแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวทเหมาะอย่างยิ่งทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Amulet Ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป